เข้ามาหรือยัง เข้ามาหรือยัง เข้ามาแล้วแสดงตัวหน่อยไปพิมพ์ชื่อในไลน์ว่าเข้าแล้วตรงเวลา ไม่เข้าเนี่ยมีปัญหานะ เรียนภาษาไทยกับครูแทนสไตล์วัยรุ่นหรือสไตล์คนแก่ดี ถ้าสไตล์คนแก่นี่เราจะฟังเพลงแก่ๆนะ แต่วันนี้นั้นวันศุกร์สุดสัปดาห์เอาใจวัยรุ่นหน่อยเว้ย เอาละงั้นเราเริ่มเรียนกันเลยไหม เพื่อไม่ให้เสียเวลาไงวันศุกร์สุดสัปดาห์ วันศุกร์ที่สิบห้า มกราคม วันเสาร์หวยออก เพราะตรงกับวันที่สิบหก ขอให้โชคดีมีโชคมีลาภมีชัยกันนะครับ ขอให้รวยรวยรวยเป็นเศรษฐีกันเลย ทำไมครูนอกเรื่องเนี่ย โอ้โห หนูไม่ซื้อหวยหรอกเนาะ เอาล่ะ พอเรามาเรียนกันเถอะเนาะ เราก็ เราก็เล่นกันเยอะแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้ จากตอนที่แล้วนะ จากตอนที่แล้ว จากตอนที่แล้วเนี่ย นะครับ จากตอนที่แล้วเนี่ยครูก็สั่งการบ้านไปเนาะ นะ ในวันพฤหัสเมื่อวานเราส่งเราครูสั่งการบ้านไป ในส่วนของให้หาคำศัพท์มาสามคำที่ชื่นชอบ ใช่ไหมเอ่ย ก็ส่งกันมาแล้วนะครับนะ โอเค ทีนี้ในวันนี้เนี่ยนะครับ ในวันนี้เนี่ยคุณครูก็ เป็น อี พี สุดท้ายตอนสุดท้ายและเราก็จะจบและจะเห็นว่าไมยราพจะตายยังไง ครั้งที่แล้วเราค้างกันไว้อยู่ในส่วนของเอ่อ เอ่อหนุมานเนี่ยได้แปลงกายเป็นใยบัวติดมากับติดมากับสบายของนางพิรากวนแล้วก็เข้ามาผ่านด่านตาช่างของเมืองบาดาลแล้วก็เข้ามายังเมืองของยักษ์สาก็คือยักษ์สีหรืออสุรีหรือสุรีหรืออะไรอย่างเงี้ยขุนมารโจรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เข้ามาสู่ในเมืองแล้วทีนี้เรามาติดตามกันว่า หนุมานจะทำอย่างไรก่อน จะฆ่ามายราบเลยไหมหรือจะช่วยพระรามก่อนอ่ะมาดูพร้อมกันนะครับเพื่อไม่การเสียเวลา อ่ะทีนี้ จากความตอนที่แล้วทีนี้นะฮะพอหนุมานเนี่ยมาถึงก็ ครั้นถึงซึ่งหน้าพระลานชี้หน้าบอกหนุมานทหารใหญ่ อ่ะขอโทษไม่ได้ชี้หน้าชี้บอกหนุมานทหารใหญ่ อันพญามยราบฤทธิไกร หลับอยู่ในที่สายยา ก็บอกว่าเมื่อมาถึงหน้าพระลานก็ชี้บอกหนุมานว่านี่แหละเป็นที่อยู่ของมยราบคือด่านสุดท้ายคืออยู่ในอยู่ในเมืองสุดท้ายเลยนะครับ แต่ตัววยวิกกุมพันใส่ตรุจำมั่นอยู่ข้างหน้า อันดงตาลท้ายพารา ซึ่งยักษามันไว้พระจักรีก็บอกว่าส่วนวยวิกลูกของเราเนี่ยถูกจับขังไว้อยู่ที่ดงตาลท้ายเมืองที่เดียวกับพระรามนั่นแหละพระจักรีก็คือพระราม นะครับพระรามนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย นางพิรากรก็บอกกับหนุมานเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าอยู่ที่ไหน อ่ะดูซิหลังจากนั้นหนุมานทำอะไรต่อ ก็ตามไปเลยก็ตามที่นางพิรากรบอกแหละก็คือไปหา พระรามเลยก็คือบัดนั้นลูกพระพรายผู้ชาญชัยศรีพระพรายลูกพระพรายคือใคร หนุมานหนุมานมีหลายชื่อนะ หนุมานก็คือ ลูกพระพรายเพราะเป็นลูกของพระพรายคือลูกของสายลม นะครับ ครั้นเสร็จสะกดอสุรีก็หมายความว่าก่อนที่อ่ะก่อนที่หนุมานเนี่ยจะไปช่วยพระรามเนี่ยหนุมานก็สะกดให้เสนายักษ์แล้วก็ หลายหลายคนที่เป็นยักษ์เนี่ยในเมืองของในเมืองบาดาลเนี่ยหลับไหลไปเลยแล้วก็เดินตรงเข้าไปที่กรงเหล็กใหญ่อ่าครั้งสะกดอสุรีขุนกระบี่ก็เดินเข้าไปขุนกระบี่นี่ชื่อของใครอีก ชื่อของหนุมานอีกเพราะนะหนุมานมีชื่อเยอะมีกระบี่เป็นอาวุธประจำกายนะครับ ก็เดินหนุมานก็เดินไปที่ ที่ กรงเหล็กจึงเห็นสมเด็จพระหิริวงศ์หลับไหลอยู่ในกรงเหล็กใหญ่ก็หมายความว่าเห็น เห็นอะไรลูกเห็นพระรามหลับไหลอยู่ใน กรงเหล็กนั่นเองครับหลับไหลในกรงเหล็กนั่นเองก็เลย ก็เลย ยังไงลูกก็เลยเข้าไปด้วยความที่เสียใจมากนะฮะก็เลยเข้าไปก็เลยเข้าไปกราบตรงที่พระบาทของใคร เขาบอกว่ากราบลงแทบพระบาทภูวนายก็คือพระบาทของพระรามนะฮะภูวนายแปลว่าพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับพระบาทคือเท้านั่นเองซบพักร่ำให้โศกานั่นได้เห็นว่าหนุมานเนี่ยรักรักมากนะเพราะหนุมานเนี่ยเป็นทหารเอกทหารยิ่งใหญ่ของพระลักษณ์และพระราม นะแห่ง กรุงอโย กรุงศรีอยุธยาศรีรามนะครับก็คือดูแลทุกอย่างนะฮะเกี่ยวกับพระลักษณ์พระรามนะดูแลความปลอดภัยเพื่อพระรามโดนจับมาก็โศกเศร้าเสียใจเป็นธรรมดา อ่ะต่อมา หลังจากที่ไปเจอพระรามแล้วอ่าหลังจากที่ไปเจอพระรามแล้วก็รีบออกจากเมืองมารถึงเขาสุรการสิงขร ตก ตรงลงยังเชิงคีรินธรวานอนเพ่งพิษไปมาหนุมานเนี่ยก็เลยอุ้มพระรามแล้วเหาะออกจากเมืองยักษ์อ่าตอนนี้ไปช่วยแล้วนะ มาถึงเขาสุรการเหาะไปเหาะมา ไปที่เชิงเขาแล้วก็วานอนเพ่งพิษหมายถึงการมองการเพ่ง การเพ่งอะไรการเพ่งไม่ไม่ได้บอกว่าดวงตานะแต่บอกว่าเพ่งเขาใช้อะไรเพ่งอะเวลาเพ่งเวลาดูอะใช้ตาก็ใช้เพ่งพิษไปมาเห็นแท่นสุวรรณบัลลังก์อาจก็คือเห็นว่ามีแท่นทองอยู่ที่ถ้ำสวยงามดุจเตียงทิพย์ บนสวรรค์ก็คือเห็นแท่นสุวรรณบัลลังก์อาจอยู่ในนพมาศคูหา เอกเอี่ยมเทียมทิพย์สายยา ก็วางพระจักราด้วยยินดีก็คือเห็นเตียงทิพย์บนสวรรค์ก็รีบวางพระรามลงด้วยความยินดีอ่ะตอนนี้ก็ช่วยพระรามแล้วก็ช่วยวยวิกออกมาแล้วก็เอาพระรามเนี่ยไปเก็บไว้ก่อนนะแล้วก็บอกว่า แล้วจึงก้มบังคมเกศ อ่าก้ม แล้วจึงบังคมก้มเกศถึงกราบ กราบเบื้องบาทเรศทั้งสองสีก็คือกราบเบื้องเท้าบาทก็คือเท้าของพระ พระราม คำรบจบพื้นพระธรณีก็คือจากนั้นเนี่ยหนุมานกราบเท้าเสร็จก็เลยกราบลง พระธรณีคือกราบลงดิน ชุลีกรประกาศด้วยวาจาหลังจากนั้นประนดมือก็คือประนมมือขึ้นและกล่าวว่าขอฝูงเทวาสุราริศซึ่งสถิตสิงสู่ในภูผาทั้งหกห้องสวรรค์ชั้นฟ้า มาช่วยรักษาพระทรงธรรมหมายความว่า จึงกล่าววาจาขอฝากฝังเทพเทวดาทั้งหลายที่ดูแลรักษาอยู่ป่าเขาบนสวรรค์ทั้งหกชั้นฟ้าเนี่ยขอให้มาปกป้องรักษาพระรามให้ปลอดภัย นะแล้วต่อมาก็คือตัวข้าจะไปสังหารไมยราบขุนมารให้อาสัน ฝากแล้วก็รีบจอจรันผันพัก อ่าผันพักคือหันหน้าคืนเข้าธานีธานีคือเมืองของยักษ์นั่นเองเมื่อฝากฝังเกี่ยวกับเทพเทวดา เพื่อฝากพระรามแล้วส่วนส่วนหนุมานก็รีบไปฆ่าไมยราบจากนั้นก็รีบมุ่งหน้าไปยังเมืองยักษ์ทันทีโดยไม่รอช้าเลยนะครับตอนนี้หนุมานไปเมืองยักษ์แล้วดูที่ว่าจะทำยังไงต่อ บัดนั้นวัยวุฒิ ขอโทษบัดนั้นวายุบุตร วุฒิไกรใจกล้าเขม่นหมายจะล้างอสุรา ก็ตรงมายังหน้าพระลานก็คือจะคิดฆ่าใครหนุมานเนี่ยตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าวันนี้กูจะมาเข็นฆ่าพวกยักษ์ จึงตรงไปที่ ลานหน้าปราสาทครั้นซึ่งปราสาทอลงกรณ์ก็คือปราสาทที่ตกแต่งอย่างสวยงามเมื่อไปถึงก็สำแดงกำลังกล้าหาญวานอนสำแดงกำลังกล้ากำลังหาญกระทืบบาทผาดโผนโจรทยานถีบบานสีหบัญชรชัยหมายถึงถีบอะไรลูกสีหบัญชรคือหน้าต่างลูกหน้าต่างก็เลยถีบยังไงลูกหนุมานก็ไปถึงก็ถีบเพื่อแสดงอิทธิฤทธิ์ถีบตุ้มเข้าไปยังที่หน้าต่างหน้าต่างก็เลยพัง แล้วก็เลยเข้าไปยังปราสาทที่ ที่ใครไมยราบนั้นไสยญาติอยู่ไสยญาติคือการ นอนหลับนั่นเองนะครับ ต่อมาเมื่อไปเจอกันแล้วก็ต่อสู้กันต่อสู้ต่อสู้ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาพอต่อสู้เสร็จแล้วรู้สึกเหนื่อยนายเหนื่อยกันแล้วทำไมไม่ยอมตายสักทีเออทั้งสองคนคิดว่าทำไมไม่ยอมตายสักทีก็เลยพูดว่า ตัวเราทั้งสองประลองยุทธสัปปยุทธขับเคี่ยวกันหนักหนาถ้อยทีไม่แพ้ฤทธามาตั้งสัจจาสัญญากันก็หมายความว่าเราทั้งสองเนี่ยต่างรบชิงฉับกัน มาแพ้ไม่มีแพ้ไม่มีชนะ มาลองตั้งสัตตสัญญาการต่อสู้กับ ต่อสู้อย่างเป็นธรรมอ่าให้เป็นธรรมสุจริตต่างคนอย่าคิดผิดผันจะเอาตาลสามต้นมาพัน ตะบิน ฟันให้เป็นตระบองตาลก็คือว่า ให้เอาตาลเนี่ยสามต้นเนี่ยมาพันเอาดึงตาลต้นตาลใหญ่ไหมนักเรียนต้นตาลคล้ายต้นมะพร้าวใหญ่ไหมใหญ่มากมหึมาต้นตาลมันจะเกิดขึ้นอยู่ในทุ่งนานะ พอท้ายหลังเมืองบาดาลเนี่ยมีต้นตาลอยู่เยอะมีป่าตาลดงตาลก็เลยเอาต้นตาลสามต้นนี่มาเกลียวกันยักษ์เอามาเกลียวกันเลย เป็นตระบองแล้วก็บอกว่าผลัดกันตีคนละสามทีใครดีก็ไม่ม้วยสังขารให้ปรากฏไว้ในไตรดานตัวท่านจะเห็นประการใด ก็คือเอาเลยลูกเนี่ยยักษ์เป็นคนบอกนะมายราชเป็นคนบอกก็คือให้เอาตระบองมาผลัดกันตีคนละสามทีใครเก่งก็รอดอ่าถ้าใครรอดก็มีชื่อเสียงไปยังสามโลกตัวท่านจะเห็นด้วยไหมอ่าอันนี้คือมายราชเป็นคนถามหนุมาน อ่าตอนนี้กำลังจะตีแล้วนะจากนั้น เมื่อนั้นพญามายราชรักยักษาได้ฟังจึงตอบวาจาอันคำเราว่านี้โดยธรรมแม้นมาด แม้นมาดมิคงในสัตว์อ่าจะขอขอจงหัสนัยรังสรรค์ก็คือไมยราพตอบว่าถ้าหากตนเองเนี่ยไม่ทำตามสัญญาหรือคำมั่นสัญญาเนี่ยหรือสัจจะเนี่ยขอให้ หัสนัยคืออะไรลูกหัสนัยคือพระอินทร์ เป็นผู้ยิ่งใหญ่บนสวรรค์แลเหล่าเทพเทวดาจง กับฝูงเทวดาทั้งนั้นสังหารชีวันให้บรรลัยหมายถึงฆ่าตนเองให้ตายแต่เราจะตีท่านจะตีสามทีก่อนครบแล้วจะนอนลงให้ตัวเองจงลุกขึ้นไปตีขึ้นตีไปตามที่เราได้ปฏิญาณก็หมายความว่า ไมยราพเนี่ย ก็บอกว่าถ้าฉันเนี่ย ไม่มีสัจจะก็ให้พระอินทร์และเหล่าเทพเทวดาเนี่ยฆ่า ไมยราพให้ตาย แต่จะขอเป็นคนตีก่อนตีหนุมานก่อนเมื่อครบสามทีแล้วก็ขอจะนอนลงและให้หนุมานตีภายหลังอ่ามาดูกันนี่กำลังจะตีแล้วตกลงกันแล้ว สามทีสนั่นดังฟ้าฟาด อ่าปัทภีกัมปนาตหวาดไหว อันกายหนุมานชาญชัยก็จมลงไปในพื้นพระสุธาก็ยังไงลูก ไมยราพก็ใช้กระบองตีตุ้มลงไปสามครั้งลงบนหนุมาน โอ้นักเรียนฮะเสียงดังสนั่นโดดฟ้าฟาดแผ่นดินเนี่ยสะเทือนเลือนลั่นร่างหนุมานเนี่ยจมดินลงไปเลยนะเรียนจมดินเลยนะหลังจากนั้นแล้วจมดินแล้วไงต่อ หลังจากนั้นเป็นตาของใครอีก ตาของหนุมานเพราะว่าไมยราพเนี่ยตีหนุมานแล้วไม่ตายอ่ะก็เลยเป็นตาของหนุมานบ้างก็เลย หนุมานก็เลยหยิบกระบองแล้วเสียงสนั่นครั้นครื้นอากาศกระบองแหลกกายขาดไปกับที่แล้วฉีกแขนขาอสุรีขุนกระบี่ขวางไปด้วยฤทธาก็คือเลยลูก หนุมานนะก็เลยเอากระบองเนี่ยฟาดโอ้โหเสียงดังสนั่นก้องไปในอากาศกระบองคือตะบองตาลเนี่ยที่มันพันสามมันเนี่ยแตกละเอียดเลย ร่างของไมยราพก็ขาดออกจากกันหนุมานก็เลยจับแขนจับขาของไมยราพฉีกออกแล้วขว้างทิ้งออกไปหนุมานก็เห็นแล้วว่าเอ้ย ไมยราพเนี่ยหรือพวกอสุรีเนี่ยตายแล้วแน่เลย แต่ตายไหมอ่ะมาดูกันเมื่อนั้นไมยราพยักษาเท้ากรกลับติดเป็นกายาอสุราไม่ม้วยบรรลัย ก็หมายความว่าทั้งเท้าทั้งแขนของไมยราพก็กลับติดเข้ามาเป็นร่างเดิมไมยราพไม่ตายลุกขึ้นกระทืบบาทผาดร้องกึกก้องกัมปนาทหวั่นไหวโผนไปด้วยกำลังว่องไวเข้าไล่ประจน ประจันบานยังไงโลก พอไม่ตายแล้วไมยราพก็โกรธโดนตีจนแหลกสลายก็เลยลุกขึ้นนะ เข้าไปสู้กับใครอีกหนุมานอีกครั้งหนึ่งอ่าไม่ตาย ทีนี้หนุมานก็สังเกตเอทำไมยังไม่ตายยังทำไมถึงไม่ตายเนี่ยก็จึงถามพี่นางพี่ราขอโทษจึงถามพี่รากวนนงลักษ์อ่ามายราบขุนยักษ์นี่ไฉนฆ่ามันจึงไม่บรรลัยสงสัยเป็น พ้นพันนา หนุมานก็เลยร้องถามพี่รากวนว่านี่นางพิรากวนทำไมมายราบเนี่ยฆ่าไม่ตายอย่างไรก็ฆ่าไม่ตายสงสัยเนี่ยเพราะเหตุใดนางพิรากวนก็เลย บอกว่าบอกว่ายังไงบอกว่า มายราบเนี่ยท่านเคยไปฝึกอ่าไปฝึกทำในโลกถอดจิตเป็นแมลงภู่แมลงภู่ผึ้งแล้วไปอยู่ที่เขาเอาไปเก็บไว้ที่เขา เขานั้นมีชื่อว่าเขา เขาอะไรลูก เขาอะไรครับ เขานั้นมีชื่อว่าเขา คีรินทรนะเขานั้น นะ เอาไปเก็บไว้อยู่ถอดจิตแล้วไปเก็บไว้อยู่ นะนางพิรากวนก็เลยบอกหลังจากนั้นหนุมานก็เลยโอเคโอเคเมื่อนั้นวายุบุตรผู้ปรีชาชาญปรีชาหาญฟังนางบอกแจ้งทุกประการยินดีปานได้ฟากฟ้าเท้าเหยียบอสุราไว้มั่นก็คือ หนุมานก็เลยแปลงกายใหญ่ อย่างภูเขามหึมาเลยแล้วเอาเท้าเนี่ยเหยียบ ไมยราบไว้ แล้วก็ ไงลูก เหยียบอกไมยราบไว้เหยียบอกเหยียบอกไมยราบไว้ อ่าเท้าหนึ่งเหยียบอกนะเท้าหนึ่งก้าวไปยังเขา อ่าเขาแล้ว ประนมแปลงร่างขึ้นมาเป็น ยิ่งใหญ่เลยเท้าเหยียบอสุราไว้มั่นก่อนนั้นประนมเหนือเกศาร่ายพระเวทอันศักดานิมิตกายาวานอนก็คือทำให้ตัวเองตัวโตมโหฬารแต่เหยียบ หน้าอกของไมยราบไว้อยู่นะครับ ต่อมาพอเลยถามอย่างนั้นก็ เท้าหนึ่งนะเหยียบอกไมยราบไว้ แต่อีกเท้าหนึ่งก้าวไปที่เขายอดคีรีรินธร เพื่อที่จะไปเอาภุมราคือผู้พึ่งมามือหนึ่งง้างยอดเขาคีรินธร ขอโทษมือหนึ่งง้างยอดคีรินกรหนึ่งนั้นคว้าหาคว้าหาอะไรลูกแมลงผู้แมลงผู้พึ่งจับได้แมลงภุมราก็เอาขึ้นมาชูไว้ เหวยก็คือ ไปหยิบมาแล้วไปหยิบไปจับแมลงผู้พึ่งมาแล้วมาค้นจนเจอแล้วไปหยิบมาแล้วนี่คือหัวใจของไมยราบ หนุมานก็เลยบอกเหวยเหวยไมยราบยักษ์สีนี่หัวใจมึงหรือมิใช่ว่าแล้วขยี้ให้จุนไป ตัดเสียนลงให้พร้อมกันหลังจากนั้นหนุมานก็เลยขยี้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 อะไรลูกแมลงผู้พึ่งที่เป็นหัวใจของไมยราบเนี่ยแหลกสลายพร้อมทั้งเอา เอาอะไรลูกดังนะดังหนึ่งพระการผ่านราชมาฟาดฟันด้วยคมพระแสงขันก็เลย ตัดคอใคร ไมยราบ ตัดคอไมยราบด้วยพระแสงขันคือดาบกายดิ้นระเดวแดยันกุมพันก็ม้วยชีวีหลังจากนั้นก็ถูกตัดคอด้วยดาบนะพระยามัจจุราชไม่ไมยราบก็เลยดิ้นกระเสือกกระสนทุรนทุรายแล้วก็สิ้นใจตายในที่สุดนี่เห็นไหมว่า ไมยราบก็เลยตายลงนะทำผิดก็เลยต้องตายหลังจากนั้นเห็นไหมคนทำผิดก็เลยต้องตายเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ได้นะครับไม่ได้ นะห้ามทำผิดห้ามไปยุ่งคนอื่นเขาไมยราบเนี่ยอยู่เมืองบาดาลดีๆไม่เชื่อฟังอยากแสดงฤทธิเดชของตัวเองก็เลย ไปจัดการนะตายพอดีเลย นะครับอ่ะแล้วก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ในเรื่องของ ศึกไมยราบพอจะเข้าใจนะอ่ะต่อมาการบ้าน งานให้ทำในคาบเลย เหมือนเดิมให้นักเรียนเลือกคำประพันธ์ที่ชื่นชอบ คำศัพท์ที่ชื่นชอบในบทถอดคำประพันธ์จำนวนสามคำเช่นเดิมพร้อมความหมายและบทประพันธ์ที่มาของคำลงในสมุดหรือกระดาษให้เรียบร้อยเช่นเดิมเลยก็คือให้เลือกมาสามคำหลังจากนั้นให้เขียนความหมายแล้วก็ให้ยกคำประพันธ์นั้นที่เป็นที่มาของคำก็คือครูเขียนว่าตราชูยนแปลว่าเครื่องชั่งน้ำหนักก็เขียนมาจากตัวบทครั้นตราชูยนหักหนักหนักหักก็ลั่นเดาะลงกับที่กระออมแตกยับไม่สมประดีอสุรีเข้าจับวุ่นวายไปแล้วก็อย่าลืมส่งแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจนะครับเดี๋ยวจะมีบางวันที่ครูเนี่ยอยากที่จะคุยกันบ้าง คุยในที่นี้ก็คือจะสอนแบบออนไลน์และไลฟ์แบบว่าจะแบบว่าคุยตอบโต้กันบ้างนะครับจะสอนแบบคุยตอบโต้กันบ้างเพราะฉะนั้นแล้วครูอาจจะให้นักเรียนเนี่ยไป โหลดแอปพลิเคชัน Google Meet มาแล้วเราจะมาคุยกันนะครับผ่านออนไลน์กันบ้างนะเผื่อที่จะได้ตอบโต้กันบ้างเพราะถ้าครูคุยอยู่ฝ่ายเดียวครูไม่รู้เรื่องเรียนเข้าใจหรือไม่เข้าใจ โอเคนะเอาละ อาจจะเป็นวันจันทร์วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ก็ขอให้นักเรียนนั้นพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ให้เต็มที่อย่าลืมส่งงานครูและอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยโอเคครับสำหรับวันนี้ครูก็ ขอลาไปก่อนนะฮะขอลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ นะในวันจันทร์อาจจะเป็นออนไลน์อาจจะแบบว่าใช้ Google Meet นะครับใช้ Google Meet เอาละงั้นก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะจบแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบาย อย่าลืมส่งการบ้านกันนะครับเดี๋ยวจะไม่มีคะแนนและโดนเช็คขาด บ๊ายบาย